ผม
ครับมาดูกันนะครับจุดโทษครับวัดกันเลยครับคนแรกครับเป็นทางด้านกีฬาจังหวัดหนองคายครับหมายเลข10ครับแม่ก็ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับผลิตโชค เกมที่แล้วนี่ยิงได้2ประตูด้วยครับมาดูในช่วงดวลจุดโทษแหละครับ
ครับดวลกับคมสันสายพิพันธ์ครับ ดูครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสิน ให้เสียงนกหวีดเริ่มครับผลิตโชคซอยเท้ามาย่องแล้วยิงลูกนี้เข้าไปสบายๆครับ ไปคนละทางเลยครับคมสันซ้ายพิพันธ์
คนแรกของกีฬาจังหวัดหนองคายเข้าไปแล้วครับ นำไปก่อนเลยครับในช่วงดวลจุดโทษ
โอ้ยิงดีจริงๆครับลูกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โชว์ผลงานโดดเด่นเหลือเกินครับในเกมนี้ครับ
เอาครับ
ผลิตโชคเอาครับ
คนแรกของทางฝั่งโพธิมิตรวิทยาคมครับ จะดวลกับทางด้านธีรศักดิ์นี่ฮะ หมายเลข8แล้วครับวรเวท แดงทองใส
เอาครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มครับวรเวทวิ่งมาแล้วยิงลูกนี้ก็ไปคนละทางเหมือนกันครับเสมอกันไปครับ1-1ครับวรเวท
ไม่พลาดเลยครับ เสมอกันอยู่ครับคนแรกของทั้งสองทีมยังไม่พลาดครับดูครับยิงมาทางขวาของผู้รักษาประตูแล้วครับ ไปคนละทางครับทางด้านธีรศักดิ์ มาดูคนที่สองครับของทางฝั่งกีฬาจังหวัดหนองคายครับหมายเลข8แล้วครับณัฐพลทนทองครับที่เปลี่ยนทางด้านชยานนท์ลงมาครับ
ตัวสำรองครับ ณัฐพลครับ เหมือนมีในใจอยู่แล้วครับ ณัฐพล ดวลกับคมสันครับ ก้าวมาจังหวะนี้แล้วยิงโอ้โหบอลพุ่งแรงดีจริงๆครับพยายามปัดแล้วครับโดนมือก็จริงครับแต่ปัดไม่ออกครับ
แม่ยิงแรงดีทีเดียวครับนี่ครับตั้งใจแล้วซัดโอ้โหตายคาเลยแหละครับ แม่พยายามจะบินปัดแต่ว่าไม่ได้ครับคมสันเอาครับคนที่สองของโพธิมิตรวิทยาคมครับ ดวลไงครับหมายเลข7หรือเปล่า
หมายเลข 7ครับ
นั่นแหละครับ ธีรัตน์เข็มอินครับ
อ๋อ ตียิงเพื่อตีเสมอครับ
เข้าไว้ก่อนแล้วครับ
ครับผมธีรัตน์ครับ ดวลกับธีรศักดิ์ โอ้ธีรัตน์ประวิงเวลาครับเหมือนให้ กดดันนิดนึงครับแล้วก้าวเท้ามาจังหวะนี้ยิงลูกนี้ไปคนละทางเหมือนเดิมครับ
ไม่พลาดนะครับคนที่สองของทั้งสองทีมครับ ทางด้านธีรัตน์เข็มอินครับ
แต่จังหวะวางเท้ายิงลูกนี้นี่โอ้โห
ลื่นไปหน่อยครับเกือบไปครับ
แต่ยังดีครับบอลออกจากเท้าไปแล้ว
ดีลื่นที่หลังนะฮะ
ครับผมบอลออกจากเท้าไปก่อนแล้วค่อยลื่นนะฮะ
คนที่สามครับธีรนันท์แก้วบัณฑิตดวลกับคมสันแล้วครับนี่ครับธีรนันท์ของกีฬาจังหวัดหนองคายครับ
ครับธีรนันท์กับคมสันครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้วครับ ธีรนันท์ วิ่งมาจังหวะนี้ยิงโอ้โหเกือบไปถึงเหมือนกันครับคมสันแต่ลูกนี้ยิงคมกว่าครับธีรนันท์แก้วบัณฑิตครับ
น่าสนใจครับคมสันนี่ไปถูกทางทุกลูกเลยแหละครับแต่ว่ายังปักไม่ได้แล้วเองครับนี่ก็ไปถูกทางนะครับแต่ว่ามันเลียดครับเนี่ยลงไม่ทันครับ
นี่ครับ โอ้โห จังหวะบอลมันฮุกลงมาพอดีครับ สามคนเข้าหมดครับกีฬาจังหวัดหนองคาย
เอาครับ มาอยู่ที่คนนี้ครับพานุวิทย์ครับถ้าเข้าก็ซัดเดเนตต่อถ้าไม่เข้าจบเลยครับ
เอาครับ พานุวิทย์กับธีรศักดิ์ครับ กับทันทีมของโพธินิมิตวิทยาคมครับเอาครับ พานุวิทย์วิ่งมาจังหวะนี้ยิงโอ้โห เข้าหมดครับ สะใจครับ
นี่ครับดูจังหวะตัดสินใจครับของกัปตันทีมครับแล้วก็โอ้โหคือทางด้านธีรศักดิ์นี่ยังไม่ถูกทางเลยครับ
ดู ครับ
แม่มาเทียบกับทางด้านคมสันนี่คมสันนี่ไปถูกนะฮะ เอาครับ
โอ้
มาครับมาวัดกันเลยครับ sudden death ครับจากนี้ใครพลาดจบครับ
แล้วคมสันนี่ได้ปลอกแขนกัปตันทีมมาครับ
เจษฎาครับเจษฎาวงละคร
เอาครับ แล้วเจษฎาจะเป็นคนยิงลูกนี้นี่ไปคนละทางแล้วครับคมสันแหมได้ปลอกแขนกัปตันทีมยังไปไม่ถูกครับ เอาครับต้องบอกว่าจังหวะยิงลูกนี้ของเจษฎานี่มุมกริบเลยครับ แล้วคมสันนี่พุ่งไปไม่ถูกทางครับเอาครับขึ้นนำอีกครั้งครับจังหวัดหนองคาย
โอ้โหยอดคนดู150,000แล้วครับตอนนี้ทุกช่องทางครับเอาครับ
ครับผมเอาครับโพธินิมิตครับจะยิงเพื่อไปต่อครับ
ขอบคุณมากครับ ตั้งบอลครับคนที่4ครับ sudden death นะฮะ หมายเลข6นะครับทางด้านสกลกันเมฆกระจายครับสำรองที่ลงมาแล้วครับ
ครับผมเอาครับธีรศักดิ์นี่ยังพุ่งไปไม่ถูกครับดูว่า ลูกนี้จะยังไงครับสกลกัน นี่ครับนิ่งดึงกดดัน
ภาพไม่ได้ฟีดนะฮะ
<laughs> เอาครับสกลกันวิ่งมาจังหวะนี้ยิงก็ไม่เหลือครับ
ทำสมาธิแล้วครับแล้วก็ไม่พลาดครับคนที่4ของทั้งสองทีมยังไปได้ต่อแล้วครับดูจังหวะนี้ครับซอยมาแล้วก็ยัดมาทางฝั่งนี้ครับเรียบร้อยเลยครับ
ยังคงพุ่งไม่ถูกทางนะครับธีรศักดิ์สังทองครับ4คนครับเข้าประตูหมดทุกคนครับ เอาครับเข้าสู่คนที่5ครับหมายเลข6ครับ จิรานุวัฒน์ใจสุขครับ
ยิงเพื่อขึ้นนำก่อนครับ ทางด้านกีฬาจังหวัดหนองคาย ดวลกับคนนี้นะครับคมสันซ้ายพิพันธ์
เอาครับ
แล้ววิ่งเข้ามาใส่ลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับลูกที่5แม่มีเสียวนิดนึงครับแต่ว่ายังได้ครับ
แอบเสียดายเหมือนกันครับพุ่งไม่ถูกทางแล้วครับจังหวะนี้ยิงเสร็จแล้วโอ้โห ไปถูกทางแต่ไปไม่ถึงแค่นั้นเองครับ
โอ
คม้สัน
นี่ครับ น้องเปรมเมืองทองครับโอ้น้ำส้มไม่ขายแล้วครับ มายืนเก่งอยู่ตรงนี้แหละฮะแทบจะไม่อยากดูแล้วครับ
โอ้
<laughs> เอาครับมาลุ้นกันครับ ยิงเพื่อเสมอครับ ทางด้านโพธิวิทยาคมครับ
หมายเลข4ครับ กิตติพัฒน์บุญด้วงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะครับที่โชว์ผลงานได้โดดเด่นในเกมนี้ครับโอ้โหวางบอลดีๆให้เพื่อนสวยๆเยอะครับ แล้วมาครับจะยิงเพื่อตีเสมอครับ ยิงลูกนี้ก็ไม่พลาดครับ
5 คนครับไม่พลาดกันเลยครับ แม่เอาครับไปต่อครับ เดี๋ยวต่อไปก็วัดกันคนที่6ไปเลยเลยครับนี่ครับกิติพัฒน์ไม่พลาดครับ
ต้องบอกว่าคู่นี้นี่สูสีกันมาโดยตลอดครับทั้งในเวลาแล้วก็มาถึงจุดโทษแล้วครับ
เอาครับวัดกันครับ คนที่6ครับอดิเทพครับอดิเทพพวงพกาครับ แม่เจ้าเพมให้กำลังใจเจ้าคมสันแล้วครับผู้รักษาประตูครับ โอ้ย เอาครับวัดกันครับอดิเทพ
เอาครับอดิเทพ ดึงจังหวะ แล้ววิ่งเข้ามายิงลูกนี้โอ้โหดีครับบอลตัดสินใจขึ้นสูงครับ ถ้า ยิงเลี่ยนๆนี่โดนคมสันเซฟแน่ๆครับ
น่าสนใจครับผมและชอบคมสันจริงๆครับ <laughs> อ่านถูกทุกลูกแล้วครับแต่ว่ามันปัดไม่ได้ครับโอ้ แล้วก็ทำให้ทางด้าน กองเชียร์กีฬาจังหวัดนครสวรรค์หวาดเข้าไปกีฬาจังหวัดหนองคายหวาดเสียวแล้วครับ
ครับผม
แต่ยังเข้าอยู่ครับนำอยู่ครับอ้าวคนต่อไปครับของโพธิวิทยาคมครับหมายเลข9แล้วครับชัยนัท จะใสรินครับยิงเพื่อตีเสมอไปก่อนแล้วครับถ้าไม่เข้าก็จบแล้วฮะ
เอาละครับโอ้โห บีบหัวใจกันทั้งสองฝ่ายแล้วครับกองเชียร์เอาครับชัยนัทเดินเข้ามาแล้วค่อยยิงลูกนี้โอ้โห ยัง
มานิ่งๆครับแต่เป็นประตูเลยครับ6-6ครับคนที่6กันทั้ง2ทีมเนี่ยยังไม่พลาดเลยครับ
เอาละครับ เข้ารวดครับคนที่7ครับเป็นการดวลกันระหว่างผู้รักษาประตูแล้วครับ
มาวัดกันที่คนนี้แหละครับ
ธีรศักดิ์กับคมสันครับดวลกันเองครับ
ธีรศักดิ์จะยิงก่อนครับ ทางของกีฬาจังหวัดหนองคายครับเชื่อว่าซ้อมมาแน่แหละครับแต่ว่ามันอยู่ที่วันนี้แหละครับ
โอ้ จะกดดันขนาดไหนครับ เอาครับ ธีรศักดิ์ก้าวเท้ามาแล้วยิงลูกนี้เอาละครับตีเซฟแล้วครับโอ้โห นี่แหละฮะ ธีรศักดิ์สังทองยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูอย่างคมสันนะครับโอ้
ดูครับจังหวะตัดสินใจยิงโอ้โหมันก็ไม่ได้ห่างมากครับแล้วอ่านอยู่แล้วครับคมสันอย่างที่บอกครับไปถูกทุกลูกครับแล้วเจ้าตัวโอ้เอาครับถึงเวลาที่ตัวเองต้องแก้ตัวแล้วครับทางด้านธีรศักดิ์ครับดวลกับคมสันแหละครับ
โอ้แล้ว ต้องดูครับว่า ธีรศักดิ์เนี่ย จะไปถูกทางหรือเปล่าครับ6คนที่ผ่านมานี่เขายังไม่ถูกนะฮะ แล้วคมสันครับ
รูปร่างดีเหลือเกินครับ คมสันครับวิ่งเข้ามาลูกนี้ซัดมาเรียบร้อยครับไปต่อครับโพธินิมิตวิทยาคมครับเอาชนะทางด้านกีฬาจังหวัดหนองคายไปครับ7-6
แล้วมา
ในการยิงจุดโทษไปต่อครับเข้ารอบ 64 ทีมสุดท้ายไปเจอกับผู้ชนะระหว่างตาจงพิทยาสารหรือว่าพิชยบัณฑิตครับ
ต้องบอกว่าคู่นี้นี่ว่าเป็นเกมที่สูสีมากๆครับกินกันไม่ลงจริงๆครับต้องมาตัดสินด้วยลูกจุดโทษครับแล้วสุดท้ายเนี่ยครับ ต้องดวลกันถึง7ผู้เล่นด้วยกันครับ แม่ สุดมันจริงๆครับสำหรับเกมคู่นี้ครับ ทำให้โพธินิมิตวิทยาคมครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับส่วน กีฬาจังหวัดหนองคายครับ ปีหน้า